บาหุสหัสสมาภิณิมิตาสาวุทันตังกรีเมฆลังอุดิตคุราสเสนามารังดานาธิตามวิธินาจิตวามุนินโดตันเตจะสปวัตุเตชัยมังกลานิมาราติเรกามพิโยชิตาสับระติง โครัมปนาลวะกรมมกามาตาทะยาคังคันติสุดันตวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาบวตุเตชยมังกลานินาลาคิริงขจาวรังอาทิตมาูุตังดาวะกิจักมาสนิวสุดารุนันตัง เมตํ بُ เสกวิทินาจิตวามุนินฺโดตนเตจสะภวตุเตชยมงฺคลาณีอุกิตกคกมติหตฺถาสุดารุณนตํทาวนฺติโยชนปตํคุลีมาลวนตํอิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินฺโด ตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังกลานิกาตวานากาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายตุตวะชะนางชนกายมะเชสันเตนะโซมาวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังกลานิ สัจจวิหายามติสัจจกวาระเกตุงวาดาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาบดีปัชลิโตจิตวามุนิโดตันเตชะสะบวตุเตชยมังกลานินันโดปนันทภูชังวิปุดังมหิตทิง ปุเตนะเทระปูชเคนะดมะปยันโตอิทูปเดสวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังกลานิดุขาหาดิติปูชเคนะสุดาตหตทังบรมังวิสุติชุติมิติปกาบิธานัง Nyāna kade na vithinā citta vā munindo Tante ca sāpavatute ca yamangalāni Eta pibuddha ca yamangalā attakātā Yo vā cano dina dine sarate matanti Hitvā โมคังสุขังอติกเมยยนโรสปัญโญ